มือถือครับ จริงๆแล้วก็ฉีดแห้งได้ครับผมให้น้ำกับบ่ยากครับ เห็ดนี่สบายครับเห็ด รดแค่น้ำก็ใช้ได้ครับผม รดน้ำเช้าเที่ยงเย็นเมื่อใดอากาศครึมๆก็รดแต่ รดน้ำแต่ตอนเช้าครับตอนแลงก็ได้ครับ ครับเห็ดประมาณนี้แหละก็บ่ยากนะครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
เห็ดกำลังออกงามจ้าพี่น้อง
ครับการรดน้ำก็ประมาณนี้แหละครับฉีดคือเขาฉีดธรรมดานี่แหละครับฉีดแห้งๆรดครับ ฉีดใส่ก้อนเห็ดรด
เห็ดนี่ก็ มันสิสลับก้อนออกติพ่อใหญ่โชค
แม่น ได้ถึงเวลาเขาว่าคือเก่าแหละครับถ้าบ่ถึงเวลาเฮ็ดจังไดก็บ่ออกหรอกครับ
เขาก็สิมีเวลาช่วงพักหนาเขาอยู่เนาะ
แม่นครับ
เวลาเขาตัดแล้ว
อากาศ เหมาะสมแล้วก็ได้พักหนาเฮ็ด แต่ออกคือเก่าแหละครับ หนาวๆก็จะออกซ่าเนี่ยครับเพราะว่า หนาเฮ็ดก็จะเปื่อยซ่านะครับที่เขาตัดขาออกนะมันก็จะเปื่อยซ่าหน่อยนึง
ก็ออกได้เก็บเรื่อยๆอยู่จ้าพี่น้องเก็บทุกเช้าเก็บเช้าเก็บแลงจ้า
ใกล้ๆ ครับพี่น้องถามมารดน้ำเห็ดอย่างไรนะครับ จะหดคือเฮานี่แหละครับหดคือเฮาฉีดรดน้ำต้นไม้ยังธรรมดานี่แหละครับ เมื่อเช้าขายได้300พี่น้องรอบเช้า เมื่อวานนี้ขายได้700เบิดมือนะครับเช้าเที่ยงเย็น ก็พอได้อยู่ครับช่วงนี้ดีอยู่ผมมา ได้ทุนขึ้นแล้วล่ะครับ16,000ผมมาได้ทุนขึ้นเร็วอยู่ครับเห็ดขอนขาวเนี่ย อีกอย่างหนึ่ง ขายได้ราคาพร้อมนะครับ ขายเองครับ เห็ดถุงละ50 บาท ถ้าส่งพ่อค้านี่ก็ ผมมาอาจจะโลละ100นะครับประมาณนั้นแต่ว่าเขาขายเองเขาก็ได้ ประมาณ150 140 130นะครับ ก็จะดีกว่าจริงๆแล้วผมฉีดแห้งกว่านี้เด้อพี่น้องแต่ว่าสาวเขียวมานำ เพิ่นมาไทยให้พี่น้องเบิ้งนะครับจะฉีดเบาๆครับจริงๆแล้วกันนี้ครับ ฉีดแห้งๆก็ได้ผู้ใดน้ำแห้งๆพุ่งฉีดไปเลยครับบ่เป็นหยัง เป็นการกระตุ้นนะครับ ฉีดใส่หนาเห็ดเลยครับ นี่ครับเพิ่นมักแบบนี้แหละนี่ฉีดใส่เลยครับเนี่ย ซุ่มใดที่บ่ออกนะครับ กำลังพักหนาเห็ดอยู่กับฉีดแห้งๆได้ครับ บ่เป็นหยังครับ พี่น้องถามมาครับว่าดำๆแบบนี้มัน เป็นล่าดำหรือเป็นหยังบ่ มันเป็นปกตินะครับ เห็ดที่เฮาเปิดหน้าแบบนี้กว้างๆแบบนี้นะครับ ทุกเห็ดแหละครับมันก็จะเป็นหลักแบบนี้ครับเห็ดบดก็แบบนี้ ก็ออกได้คือเก่าครับบ่เป็นหยัง ถ้าเป็นจังหวัดหนองบัวก็ บอยหนองบัวนะครับเพิ่นก็เฮ็ดหลายครับผมเฮ็ดหลายแห้ง เพิ่นส่งทางออนไลน์พร้อมนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้เด้อพี่น้อง
บ้านเพิ่นอยู่บ้านอาบช้างจ้า
บ้านอาบช้าง ตำบลกุดดินจี่ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ
จ้า
ก็เข้าไปในเพจบอยหนองบัวก็ได้ครับ ถามมาหลายครับ ผมก็เลยเฮ็ดคลิปเลยนะครับ พี่น้อง เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้รู้นะครับ ผู้ใดที่สนใจก็เข้าไปเบิ่งงานได้ครับ เพื่อได้เอาไปเฮ็ดเอง หรือว่าสั่งก้อนเพิ่นนะครับ ไปศึกษาเรียนรู้เบิ่ง ส่วนผมบ่ได้เฮ็ดก้อนเองครับ ครับ ซื้อเพิ่นมาคือกันครับ
จ้า ซื้อก้อนเพิ่นมาคือกันจ้า
ครับ เพราะว่าเฮ็ดหลายอย่างครับ บ่แม่นเฮ็ดเห็ดอย่างเดียวเนาะ เป็นเกษตรผสมผสานครับ จริงๆ หดเร็วกว่านี้ครับ อันนี้ถ่ายคลิปบอกไปนำก็อาจจะมื้อนี้รดน้ำหลายจังหน่อย แต่ก็บ่เป็นหยังครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ ฉีดใส่หน้าเลยพี่น้อง ตามมากับจัดให้ครับพี่น้อง ไปสั่งอยู่ไสก้อนเห็ดครับ พี่น้องอยากได้ 100 ก้อน 200 ก้อนนะครับ คือหม่องที่ผมไปเอาเนี่ยก็อยู่อำเภอศรีบุญเรืองนะครับ เพิ่นก็บ่ได้ส่งนะครับ 100 ก้อน 200 ก้อน 500 ก้อนซี้นะครับ ผมก็สิแนะนำเป็นฟาร์มของบ่าวบอยนะครับ เพราะว่ามันตรงนะครับ ตรงกับความต้องการของพี่ๆน้องๆนะครับ คือต้องการให้ส่งทางพัสดุนะครับ ทางออนไลน์ เพราะว่าสั่งคนละ 100 200 300 ก้อนซี้นะครับ ครับ ติดตามได้ครับ บ่าวบอยหนองบัวนะครับ เฮ็ดไงครับ ผมบ่ผิดหวังดอก เพราะว่าเฮ็ดกันเบิดหมู่บ้านนะครับ นี่ครับ ก็เกิดขึ้นเรื่อยๆครับผมเนี่ย จริงๆ ฉีดแฮงได้ครับ พอดีถ่ายคลิปกับฉีดแฮงบ่ได้ครับ เดี๋ยวน้ำเข้ามือถือนะครับ ครับผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าพี่น้องมารดน้ำเห็ดแล้วก็มาแนะนำนะครับว่าซื้อก้อนเห็ดอยู่ไสนะครับ ถ้าสะดวกแบบส่งออนไลน์ก็บ่าวบอยเลยครับผม บอยหนองบัวเนาะ เข้าไปติดตามได้ครับ นะครับผมในคลิปนี้บ่าวโชคขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง